มาต่อกันเป็น part ที่ 5 กับ 10 ซีรีส์ส่งท้ายปี 2022 คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปพิเศษ เพราะว่าซีรีส์ที่ผมจะพูดถึงนี้เป็นซีรีส์ใหม่ของเกาหลี ที่ณเวลาปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่ เรื่องราวของซีรีส์ก็ยังไม่จบลงเลย แต่ผมคิดว่าคลิปนี้กว่าจะได้ลงก็คงจะเป็นช่วงปีใหม่ อาจจะเป็นช่วงท้ายปีหรือต้นปีหน้า เรื่องราวในซีรีส์ก็คงจะจบไปแล้ว แต่ก็มีบางเรื่องที่ผมคาดการณ์ว่าซีรีส์มันยังไม่จบ และบางเรื่องก็ยังไม่ได้ on air เลยด้วยซ้ำก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกัน เรื่องแรก The First Responder จินโฮ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบ ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองมาอย่างดีโดยตลอด แต่ด้วยบุคลิกของเขาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรมากเท่าไหร่ เลยทำให้คนอื่นไม่ค่อยชอบเขา และมองเขาเป็นพวกอันธพาล แต่เมื่อไหร่ที่เขาได้ออกปฏิบัติหน้าที่ทำการสืบสวนสอบสวน เขาจะใช้ทักษะในการสืบสวนอย่างจริงจัง เป็นแนวสืบสวนสอบสวนตำรวจไล่ฟัดกับผู้ร้ายที่น่าติดตามดูเลยทีเดียว เรื่องที่ 2 Reborn Rich ยุนฮยองอู พนักงานบริษัทที่เป็นผู้จงรักภักดีต่อบริษัทมาโดยตลอดในเครือยุนยาง จัดการปัญหามาอย่างยาวนานมากกว่า 10 ปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรของบริษัท เขาสามารถจัดการได้อย่างไม่มีที่ติ เขาเปรียบเสมือนเป็นทาสรับใช้ของตระกูลจิน กระทั่งวันหนึ่ง เขาถูกฆ่าปิดปาก โดยที่ตัวของเขาเองก็ยังงงกับเหตุการณ์ แต่ก็มีปาฏิหาริย์แบบเหลือเชื่อทำให้เขาฟื้นคืนชีพกลับมา แบบน่าอัศจรรย์จากความตาย แต่ก็พบว่าตัวเองนั้นไม่ได้อยู่ในร่างเดิม แต่ไปอยู่ในร่างของจินโดจุนทายาทคนสุดท้ายของตระกูล เขาจึงจุดประกายไฟความแค้นขึ้นมาคิดจะแก้แค้นทุกคนที่มีส่วนร่วมกับการตายของเขา วางแผนโค่นพวกตระกูลที่โสมม สะสางบัญชีแค้นนำแสดงโดยซองจุนกิ เรื่องที่ 3 Behind Every Star ที่จะพาคุณไปพิสูจน์เรื่องราวของวงการบันเทิง ที่ไม่ได้บันเทิงเหมือนอย่างที่ใครคิดกัน นี่เป็นชีวิตเรื่องราวของเอเย่นต์ชื่อดัง Method Entertainment เป็นบริษัทใหญ่ระดับต้นๆ ในการดูแลศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือความเป็นส่วนตัว แฟชั่นของศิลปิน โดยมีมาเทโอ เป็นผู้จัดการระดับอาชีพ ดูแลภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตความเป็นส่วนตัว หรือการบริหารงาน การจัดการสิ่งต่างๆ ที่จะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับชีวิตเบื้องหลัง อันแสนที่จะไม่บันเทิง เรื่องที่ 4 Revenge of Others อกชานมีเป็นนักเรียนม.ปลายที่เคยเป็นนักกีฬาแม่นปืน ตัวแทนโรงเรียนในการเข้าแข่งขัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้พบว่าพี่น้องฝาแฝดของเธอเสียชีวิตลงทำให้เธอค้างคาใจเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพี่น้องของเธอ สาเหตุมาจากการเสียชีวิตอย่างปริศนา จึงต้องไล่ล่าหาความจริงทำให้เธอเข้าไปพัวพันกับจีซูฮอนที่มักจะตกเป็นเป้าในการถูกเพื่อนๆแกล้งอยู่เสมอ ภายในใจเต็มไปด้วยความคับแค้นใจ อยากจะล้างแค้นพวกมัน นักเรียนที่เคยแกล้งเขา เรื่องราวในรั้วโรงเรียนที่แสนน่าตื่นเต้นกำลังจะเริ่มขึ้น เรื่องที่ 5 The Fabulous จีอูมิน เป็นนักตกแต่งภาพฟรีแลนซ์ที่มี skill การตกแต่งภาพที่น่าสนใจ ทำให้ผู้คนค่อนข้างที่จะประทับใจเขา แต่ว่าเขากลับไม่ค่อยประทับใจในหน้าที่การงานที่เขาทำอยู่ในปัจจุบัน ในขณะที่พโยจีอึนฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์มาตั้งแต่เธอเป็นเด็ก แต่ปัจจุบันเธอกลับเป็นหัวหน้าแผนกการจัดการส่งเสริมในการดูแลแบรนด์ luxury แม้จะเฉียดเข้าใกล้กับความฝันของเธอในวงการแฟชั่น เธอพยายามดิ้นรนในการเข้าใกล้ความฝันของเธอกับการเป็นดีไซเนอร์ เรื่องราวการดิ้นรนในชีวิตในการล่าหาความฝันของเธอนำแสดงโดยมินโฮกับแชซูบิน เรื่องที่ 6 Unlock the Boss คิมซอนจู เป็นนักพัฒนาแอป และเป็น CEO ที่เป็นบริษัทที่เขาสร้างขึ้นมากับมือ แต่ก็มีคนเกลียดเขาจนถูกตามฆ่าเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัส จนสัมผัสได้ถึงความตายที่ใกล้เข้ามา แต่ก็มีเรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับเขา เมื่อเขาเข้าใกล้กับความตาย วิญญาณของเขาหลุดออกจากร่าง แล้วถูกดูดไปอยู่ในโทรศัพท์ พักอินซอง ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่ทำงานหาเช้ากินค่ำบังเอิญเก็บโทรศัพท์ที่มีวิญญาณของคิมซอนจูอยู่ โดยเขากำลังไปเก็บเห็ดที่ตีนเขา และก็มีข้อความขึ้นมาว่า นายช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะให้รางวัลนายเป็นเงินหมื่นล้านวอน แม้ว่าพักอินชอนจะรู้สึกงงกับข้อความที่เกิดขึ้น แต่ก็เหมือนว่าบัญชีธนาคารของเขาก็มีเงินโอนเข้าจริงๆ พักอินชอนจึงตัดสินใจที่จะทำตามข้อเสนอในโทรศัพท์ ตามข้อความที่โทรศัพท์เขียนขึ้น โดยข้อความระบุว่าให้เขาเป็น CEO ของบริษัทที่คิมซอนจูก่อตั้งขึ้น เพื่อเข้าไปหาคนร้ายที่คิดปองร้ายคิมซอนจู เพิ่มโอกาสในการหาคนร้ายตัวจริง เป็นการร่วมมือระหว่างวิญญาณที่สิงอยู่ในโทรศัพท์กับชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เรื่องที่ 7 คาสิโน ชามูชิก ได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งคาสิโน เขามักจะเผชิญหน้ากับความเสี่ยง สถานการณ์อันตรายอยู่หลายครั้ง และต้องใช้กลยุทธ์วิธีในการเอาตัวรอดของเขา ผ่านสถานการณ์ต่างๆ เขาคือราชาคาสิโนที่เป็นตำนาน จุดจบของเขาจะเป็นเช่นไร ต้องรอพิสูจน์กัน เรื่องที่ 8 I don't feel like doing everything เล่าเรื่องราวอันแสนรันทดของอียอรึมที่เหมือนถูกพายุถาโถมเข้ามาในชีวิตเธอ หลังจากที่แฟนเธอบอกเลิกไป แม่ของเธอก็มาด่วนจากไปอีกคนหนึ่ง กว่าจะตั้งหลักในชีวิตได้ เธอก็อยากเปลี่ยนในการใช้ชีวิตของเธอ โดยการที่ไม่ทำอะไรเลย ตัดสินใจลาออกจากงาน แล้วย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ สิ่งที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน ทั้งการใช้ชีวิตแบบใหม่ในแถบชนบท แล้วได้พบเจอกับอันแดบอม หนุ่มชาวบ้าน ที่เขาแทบจะไม่มีใครคุยด้วยเลย มีอาการเหมือนผู้ติดอ่าง และรู้สึกประมาทตลอดเวลา แต่ทั้งคู่ก็มาเติมเต็มชีวิตส่วนหนึ่งซึ่งกันและกัน และเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ส่วนสำคัญในชีวิตที่ขาดหายไป เรื่องที่ 9 Weak Hero Class 1 ยอนชีอึนเป็นนักเรียนตัวอย่างของโรงเรียน ด้วยที่ทำคะแนนสอบสูงสุดในชั้นเรียน แต่เขาทางกายภาพกลับดูเปราะบาง เป็นคนที่อ่อนแอ แต่พอเขามีไหวพริบความฉลาดเข้าใจเรื่องจิตวิทยาทำให้เขาสามารถป้องกันตัวเองได้จากสังคมทั้งปัญหานอกรั้วและในรั้วโรงเรียน เรื่องที่เขาเอาตัวรอดอย่างคล่องแคล่ว ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของใครง่ายๆ ในการถูกแกล้ง ความฉลาดของเขาจะช่วยให้เขารอดตัวได้ทุกครั้งหรือไม่ เรื่องที่ 10 Somebody ซัมได้พัฒนาแอปที่มีชื่อว่า Somebody ออกมา แต่เธอมีปัญหาในการสื่อสารกับคนอื่นๆ แต่เธอก็มีเพื่อนอยู่2คน มักวอนกับอีอึนที่เป็นเจ้าหน้าที่สายสืบก่อนจะเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น มันเกี่ยวโยงไปถึงแอปที่เธอพัฒนาขึ้น ยุนโอ นักออกแบบสถาปนิกได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเธอ เขาเป็นผู้ชายที่น่าดึงดูด และเหมือนในตัวเขาจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ให้เราลุ้นกันว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นแบบไหน นี่ก็เป็น 10 ซีรีส์ที่เป็นการส่งท้ายปี ที่ซีรีส์เหล่านี้เริ่มออกอากาศประมาณเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวา ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เพราะตอนที่ผมอัดคลิปอยู่มันปลายเดือนตุลา แต่เมื่อผมลงคลิปนี้เพื่อนๆก็คงจะได้ดูซีรีส์กันแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันกับคลิปรวมซีรีส์น่าดูส่งท้ายปี 2022 และคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของมหากาพย์ซีรีส์ส่งท้ายปี 2022 แต่ถ้าหากมีซีรีส์อะไรใหม่ๆเข้ามา เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในคลิปซีรีส์น่าดูประจำปี 2023 ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ